สวัสดีครับคนไข้ผมนายธนสิริผลิตนักศึกษาพยาบาลปี2นะครับวันนี้ก็จะมาตรวจร่างกายระบบท้องของคนไข้กันนะครับ เพื่อตรวจไปดูประเมินภาวะสุขภาพของคนไข้นะครับ เพื่อไปวางแผนการพยาบาลต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวรบกวนคนไข้รบกวนนอนลงนะครับ ครับผมยาวๆ ครับผมก็เราต้องมาเริ่มจากการตรวจช่องท้องเนี่ยจะมาขอบอกลักษณะของท้องของไข้ก่อนนะครับ คนไข้เนี่ยมีท้องลักษณะของ fat นะครับลักษณะของแบนการแบนราบนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับตอนที่เราเปิดดูนะครับ หลังจากที่การตรวจดูของช่องท้องเนี่ยพบว่าท้องเนี่ยไม่มีรอยโรคนะครับ ไม่มีความผิดปกติใดๆในท้องนะครับ ไม่มีแผลจากการผ่าตัดไม่มีรอยอะไรนะครับโดยการตรวจช่องท้องเนี่ยจะแบ่งช่องท้องมาเป็น4ส่วนนะครับ โดยอิงจาก ส่วนของสะดือนะครับสะดืออยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะแบ่งมาเป็น4 quadrant นะครับ quadrant แรกเนี่ยจะชื่อว่า right upper quadrant นะครับ left upper quadrant right lower quadrant แล้วก็ left lower quadrant นะครับ left quadrant เนี่ยแต่ละ quadrant ก็จะมีอวัยวะอยู่ เช่น right upper quadrant นะครับ จะเป็นส่วนของตับอยู่นะครับ right upper quadrant นะครับ จะเป็นกระเพาะอาหาร left upper quadrant นะครับ จะเป็นส่วนของไส้ติ่งนะครับ หรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งของมันเนี่ยจะชื่อว่า McBurney point นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือ left upper quadrant นะครับ จะเป็นส่วนของลำไส้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการฟังค่า bowel sound นะครับ หรือการ ขยับของลำไส้นะการบีบตัวของลำไส้นะครับ ค่า bowel sound เนี่ยในผู้ป่วยในคนปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6-12 ครั้งนะครับ หากค่า bowel sound เนี่ยผิดปกติคือมากกว่า 12 เนี่ยจะพบในผู้ป่วยที่เป็น hypoactive นะครับ หรือว่าท้องเสีย แล้วก็ถ้าหาก อุ๊ยพูดสลับกัน เอาใหม่ ขออนุญาตครับ ก็คือถ้ามากกว่า 12 ครั้งเนี่ยจะเป็น hyperactive นะครับ หรือว่าท้องเสีย หากต่ำกว่า 6 ครั้งเนี่ยจะเป็น hypo ท้อง active หรือว่าท้องผูกนั่นเองนะครับ ครับ จะมาเริ่มฟังของไข้กันเลยนะครับ หูฟังเราใช้ด้าน bell ในการฟังนะครับ เราจะฟังประมาณ 1 นาทีนะครับ หาก 1 นาทีเนี่ยเกินหาก 1 นาทียังไม่พบนะครับ จะเปลี่ยนเป็นฟัง 3 นาที หาก 3 นาทีไม่พบอีกก็ควรเรียกพบแพทย์นะครับ สะดืออยู่ตรงไหนครับคนไข้ จะฟังประมาณใต้สะดือนะครับ 1 นาทีนะครับจับเวลา ครับก็ค่า bowel sound ของคนไข้นะครับอยู่ที่ 10 ครั้งต่อนาทีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ต่อไปนะครับเราทำการเคาะท้องนะครับ โดยการเคาะท้องเนี่ยเราจะเริ่มจากส่วนที่เป็นเสียงของ tympany หรือว่าปกตินะครับหันไป dullness เราจะเวลาเคาะเนี่ยจะเคาะเป็นลักษณะของตามเข็มนาฬิกานะครับ ครับผมเสียงจากการฟังเสียงเคาะนะครับ ก็พบว่าเคาะของคนไข้นะครับ ในส่วนอื่นเนี่ยจะเป็นเสียง tympany หรือเสียงปกตินะครับ แต่ส่วนที่เป็นเสียง dullness ก็มีนะครับ ก็คือในส่วนของ right upper quadrant นะครับ ซึ่งมีตับอยู่นะครับ จะเป็นเสียงของ dullness นะครับเท่ากับว่าเสียงท้องของคนไข้เนี่ยจากการเคาะเนี่ยเสียงปกติอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นการคลำนะครับ การคลำนะครับจะมี 3 ตัวด้วยกันนะครับ ผมขอพูดทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับจะเรียกว่า guarding นะครับ ก็คือเราจะคลำเพื่อดูการเกร็งของหน้าท้องนะครับ เราจะพบในผู้ป่วยที่เป็นเยื่อบุอักเสบนะครับ โดยการคลำเนี่ยก็จะคลำลงไปเบาๆนะครับตามเข็มนาฬิกาครับ แล้วถามคนไข้ว่าเจ็บไหมคนไข้เจ็บไหมครับ คนไข้เจ็บไหมครับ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  นะครับ หลังจากการคลำดูนะครับ คนไข้เนี่ยหน้าท้องไม่ได้มีอาการเกร็งนะครับ ก็คือคนไข้ปกติดีนะครับ ไม่พบ guarding นะครับ ต่อไปคือ tenderness นะครับ ก็คือการกดให้เจ็บเฉพาะจุดนะครับ เราจะดูว่าคนไข้เนี่ยมีพยาธิสภาพในส่วนไหนหรือเปล่านะครับขออนุญาตนะครับ คนไข้เจ็บไหมครับ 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 ครับผมหลังจากที่เราได้ทำการคลำดูนะครับ คนไข้ไม่ได้มีภาวะของ tenderness นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือ rebound tenderness นะครับ หรือว่าการกดนะครับ แล้วปล่อยอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อจะดูว่าเจ็บตอนปล่อยหรือเจ็บตอนกดมากกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ คนไข้เจ็บตอนปล่อยหรือตอนกดมากกัน ครับ ก็คือถ้าคนไข้เจ็บตอนกดมากกว่าเนี่ยก็คือปกตินะครับ เพราะว่าหากเป็นภาวะผิดปกติเนี่ยซึ่งจะพบในผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับไส้ติ่งนะครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะของการกดนะครับ แล้วพอปล่อยเนี่ยมันก็เจ็บมากกว่า ตอนปล่อยเนี่ยยังเจ็บมากกว่านะครับ ก็คือมันถึงมีชื่อว่า rebound นั่นเองนะครับ ตามความหมายของมัน สุดท้ายนะเอ้ยต่อไปนะครับเราจะการตรวจ fluid tube นะครับ หรือว่าการดูของเหลวนะครับ ก็ให้คนไข้มีส่วนร่วมนะครับ คนไข้รบกวนช่วยกดหน้าท้องให้หน่อยนะครับ กดไว้นะครับ แล้วก็ทำการจับด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งเราทำการตีนะครับ ดูว่ามีน้ำหรือเปล่านะครับ ก็ ไม่พบของเหลวนะครับ ก็คือถ้ามีพบของเหลวเนี่ย จะมีการจับเวลาตีเนี่ยจะมีลักษณะของน้ำที่กระเด้งมาชนตัวของนิ้วเราเลยนะครับ ซึ่งจะพบในผู้ป่วยโรคท้องมานนะครับ ascites นั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับก็คือการคลำตับนะครับ เราจะมาดูว่าตับของคนไข้มีขนาดใหญ่กว่าผิดหรือผิดปกตินะครับ เราจะจำคลำลงไปที่ประมาณ intercostal ที่ 5 นะครับ อันนี้ผมคลำดูเรียบร้อยแล้วนะครับ พบไม่พบนะครับ ก็คือหากตับคนไข้เนี่ยหากเราคลำแล้วพบเนี่ยก็แปลว่าคนไข้เนี่ยมีลักษณะของตับที่ใหญ่นะครับ เกิน intercostal ที่ 5 อาจจะเป็น 6 7 หรือ8เนี่ยก็ได้นะครับ ก็นะครับจากผลตรวจทั้งหมดนี้ก็คือหน้าท้องของคนไข้นะครับ ปกติดีนะครับ การขยับตัวของลำไส้ก็ปกติดีนะครับ การเคาะเนี่ยก็ได้ยินเสียงปกติดีนะครับ แล้วก็การไม่พบทั้ง guarding tenderness ก็ rebound tenderness นะครับ fluid thrill ก็ไม่พบนะครับ แล้วก็ตับก็อยู่ในตำแหน่งที่ปกติไม่ได้มีขนาดใหญ่เกินนะครับ ก็ขอบคุณครับ